สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นการรีวิวของบ่อยหน่อย ไม่ใช่ว่ามีสปอนเซอร์ให้ของมารีวิวหรืออะไรนะครับ เสียเงินซื้อเองทั้งนั้นเลยนะ คือตั้งแต่เปลี่ยนเป็น Ertiga เนี่ย มันก็มีหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ว่าผมก็ค่อย ๆ แบบซื้อมาเติมหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบ ซื้อมาแต่งอะไรแบบขนาดนั้นเหมือนคันที่แล้วอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าคิดว่าซื้อของที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็เอามาเหมือนกับว่าเอามาใช้งานอย่างนี้ดีกว่านะ อย่างครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าจริง ๆ อ่ะ รถ Suzuki Ertiga เนี่ยมันก็มีพวกเกจวัดความร้อนบอกนะ แต่ ด้วยความที่ว่าเราก็เคยชินกับรถคันที่แล้วที่ว่ามันก็ต้องเหมือนกับมีพวก เกวัดที่ว่ามันต่อกับพวก OBD2 ใช่ไหมดูพวกเรื่องค่าวัดความร้อนค่าแบตเตอรี่ ค่าอะไรต่างๆนานาแล้วมันก็ สามารถลบโค้ด Engine ได้หรือว่าดูโค้ด Engine ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับผมอ่ะผมก็เลยคิดว่า จะไปถอดมาจากคันนั้นมันก็ ไม่อยากถอดอ่ะมันก็ติดคันนั้นไว้ดีกว่าเผื่อเดี๋ยววันไหน ใช้คันนั้นก็มันก็ยังมีให้ดูอยู่ใช่ไหม ผมก็เลยอ่ะไปซื้ออันใหม่มาแต่คราวนี้ก็คงไม่ได้ซื้อแบบแพงเลยมากก็ซื้อรุ่นที่ว่าไม่เกิน 1,000 บาทประมาณนี้ประมาณ 500 600 ประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะมาลื้อหลักๆเลยอ่ะผมอ่ะจะเอามาดูเรื่องของ ความร้อนหม้อน้ำผมอ่ะชอบผมอ่ะติดที่ว่าดูเป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมดูเป็นเข็มที่มันแบบอยู่ตรงกลางแล้วแบบขึ้นระหว่าง C กับ H อะไรเงี้ยผมดูแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดดูเป็นตัวเลขผมรู้สึกผมอุ่นใจกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็หรือบางทีเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดรถมันมีปัญหาตัวโค้ด engine มันขึ้นเนี่ยก็อย่างน้อยก็จะได้แบบอ่านค่าแล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นได้ว่ารถมันเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ ไปซื้อมาลองใช้ดีกว่าก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมไปเลือกตัวไหนรุ่นไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายก็จะมาบอกว่าซื้อที่ไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่เนาะเหมือนเดิมแล้วกันประมาณนี้นะครับผมจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
มาดูกันว่าผมใช้รุ่นอะไรในการ รีวิวครั้งนี้นะครับ นี่จะเป็นตัว OBD2 นะครับ รุ่น P10 นะ ขนาดมันก็จะประมาณ ขนาดของกล่องนะประมาณแบบฝ่ามือนึงอ่ะประมาณนี้นะครับผม นี่ก็มันหลักๆมันก็จะวัดได้พวกเรื่องของความเร็วรอบนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ แบตเตอรี่ โอเคมีนาฬิกามีอะไรต่างๆนานาคือแค่นี้ก็พอไม่ได้แบบดูเป็นหูเกวัดอะไรแบบวัยรุ่นขนาดนั้นแล้วก็สามารถเลือกว่าเราจะดูเป็นแบบกี่โหมดอะไรยังไงประมาณนี้นะครับผม นี่ก็คือรอบๆกล่องเขานะ เป็น Made in China นะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็ดีที่ว่ามันเป็นเมนูภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในกัน เปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอ สายต่อกับตัว OBD2 นะครับผมความยาวก็คงมาตรฐานไม่มีอะไร แล้วก็จะมีกระดาษบอกว่าวิธีการ ก่อนใช้งานนะครับครั้งแรกก็คือต้องสตาร์ทรถแล้วก็ค่อยเสียบปลั๊กเข้ากับพอร์ต OBD2 นะครับผม หรือว่ามีการถอดสายนะพอร์ต OBD2 ของรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับอยู่แบบประมาณแถวนี้แล้วเพื่อนๆเองเป็นแบบไหนนะครับก็ลองดูนะครับเพราะส่วนใหญ่จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยนี่แหละนะมันไม่พิสดารไปอยู่ไหนอยู่แล้วล่ะนะ โอเคกลับมาดูที่ของเรากันต่อ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างจะเบาเลยนะเบามาก นะครับนี่แล้วก็มีรับประกันนะครับผม จากร้านนี้นะครับรับประกันนะถ้าจะไม่ผิดรับประกันปีหนึ่งมั้งหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วก็จะเหมือนเป็นตัวให้ติดบนพวก คอนโซลรถนะครับแล้วก็เมนูคู่มือภาษาไทยซึ่งผม ลองดูคร่าวๆแล้วมันเหมือนใช้ Google Translate แปลบอกไม่ถูกเหมือนกัน คำศัพท์ภาษาไทยแปลกๆหลายคำมากเลยนะ ประมาณนี้อันนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลอง แล้วกับเพื่อนๆซื้อรุ่นเดียวกับผมลองไปอ่านดูทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผม ลองต่อเข้ากับรถแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะซึ่งตอนนี้ผมก็สตาร์ทรถอยู่ละเดี๋ยวลองไปต่อ ที่รถแล้วดูกันอีกทีนึงครับ Suzuki Ertiga นะครับพอร์ต OBD2 จะอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ต้องเปิดฝาต้องอะไรเลยเห็นปะหน้าตาพอร์ตมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองดูรถของเพื่อนๆนะว่าเป็นยังไงนะ ผมจะลองเอาสายมาเสียบดูนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บ นี่ เขาก็จะ ชื่อว่า Smart Digital Meter นะครับ กำลังต่อ หาอยู่ว่า ตัวรถมันจะเป็นอย่างไรนะนี่เจอละ พอเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันอ่าน ค่าเจอแล้วว่ารถมันจะใช้โปรโตคอลแบบไหนให้เข้ากับตัวของเขาที่เขาอ่านใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้นะครับผมอย่างตอนนี้ด้านบนก็เป็นเรื่องของความเร็วนะครับระยะความเร็วกิโลเมตรนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับอันนี้ก็ แบตเตอรี่นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้โดยที่ ด้านหลังนะครับเขาก็จะมีเหมือนกับว่าให้กด สามารถมันมีเหมือนกับกดซ้ายขวา กด อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้ ผมไปกดเล่นละโอเคเดี๋ยวผมลองไอ้ปุ่มด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง กดทางซ้ายให้ดูนะครับทางซ้ายมันก็จะมีเรื่องอันนี้เรื่องดันการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเรื่องซ้ายอีกอันนี้ก็วัดรอบนะครับ นาฬิกา ทิมนี่ไม่แน่ใจบอกตรงไม่แน่ใจจริงๆทิมนี่ไม่แน่ใจ dis DIS อันนี้ก็ไม่แน่ใจถ้าอ่านในคู่มือก็คือทิมก็จะเป็นเรื่องของ เวลาในการขับอะไรประมาณนี้ครับกับ dis ก็คือระยะทางในการขับขี่นะครับเราดูกันต่อ ปุ๊บ ECT อันนี้ก็อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ VLT ก็โวลต์กลับมาละวนกลับมาละ นะมันจะวนกลับมาละ อันนี้ก็ตั้งตามความใจชอบเลยผมชอบให้ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็น อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับส่วนถ้าเกิดเห็นตรงฝั่งเขียวไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะปรับทางฝั่งเขียวนะครับก็กด ไปทางขวานะก็เอาตามที่ต้องการ อันนี้เดี๋ยวผมขอปรับเป็น VLT แล้วกัน โอเค แล้วพอเรากดปุ่มด้านหลังนะครับกดหนึ่งทีสั้นๆมันก็จะเปลี่ยน ปึ๊บเปลี่ยนหน้าตา ของ display ที่เราอยากให้มันนำเสนอนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแต่เรื่องของความเร็ว รอบเครื่องยนต์กับความเร็ว ในการขับขี่นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นแต่เรื่องความเร็วอย่างเดียว อันนี้ก็จะขึ้นเยอะหน่อยมีหลายตัวค่าหลายตัวให้เราดูแล้วก็ แล้วแต่เราเลยเราจะไปตั้งอะไรเนี่ยก็เหมือนกันได้กดซ้ายกดขวาอะไรก็แล้วแต่เราเลยกดไปอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Speed Up Test เหมือนกับแบบโอ้ จับได้ว่าความเร็วเท่าไหร่ระยะทางเรื่องเวลานะครับต่อไป มีเรื่อง brake test ด้วยแต่พวกนี้ผมคงไม่เล่นอ่ะมัน ไม่เล่นดีกว่าอันนี้เพื่อนๆลองถ้าเกิดเพื่อนซื้อไปก็เพื่อนลองเล่นดูเองแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกหน้าแบบบอกสถานะแบบละเอียดยิบเลยคราวนี้ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเลื่อนด้านซ้ายด้านขวามันก็จะเปลี่ยนหน้าไปได้อีกเห็นไหม อันนี้ผมเปิดไปด้านขวามันก็เปลี่ยนเป็นหน้าไปอีกเห็นปะ บอกละเอียดเลยอันนี้บอกละเอียดมากเลยโอเค มันดูได้เรื่อยๆเลยค่าออกซิเจนเซนเซอร์นู่นนี่นั่นใครอ่านตรงนี้เป็นก็สบายเลย โหมันเยอะมากจริงมันเยอะมากจริง โอเคเดี๋ยวตรงนี้ขอข้ามไปนะครับ โอเคกลับไปหน้าแรกอ่ะต่อจากนั้นเมื่อกี้ผมกดปุ่มด้านหลังสั้นๆทีละครั้งทีละครั้งถ้าเกิดผมกดตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้นะครับกดค้างนะ มันก็จะมาหน้าพวกการตั้งค่าเมนูต่างๆอ่ะเดี๋ยวผม ขอมา ตรงนี้แล้วกันเกิดสมมุติว่ารถไฟ engine ขึ้นใช่ไหมครับให้มาตรงนี้ แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดกด1ครั้งสั้นนี่ เราก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้แล้วแต่เรา เราต้องเลื่อนขวานะครับ สแกนหาข้อผิดพลาดก็ดูว่ามันขึ้น engine code อะไรสมมติมันเจอละ อะไรเพื่อนๆก็อาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็เบื้องต้นเราอาจจะล้างข้อผิดพลาดก็กดอีกหนึ่งครั้งแค่นี้เองไฟ engine ก็อาจจะหายถาวรหรือ ถ้าไม่หายก็แปลว่ามันมีอะไรผิดปกติจริงๆนะครับโอเค กดอีกครั้งหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปก่อนกดทางซ้ายนะย้อนกลับกดหนึ่งครั้ง ต่อไปเรามาดูที่กลับมาตรงนี้ก่อนตั้งค่าระบบนะ คราวนี้เราจะเลือกเมนูภาษาไทยเลือกเนี่ยรำคาญเสียงติ๊ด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 เพื่อนๆก็เลือกปิดเสียงเปิดเสียงได้ สมมติแบบปุ๊บผมปลด off คราวนี้ไม่มีเสียงละ แต่ผมอยากให้มันมีดีกว่ามันจะได้รู้ว่าอะไรยังไง แจ้งเตือนความเร็วไอ้พวกนี้มันตั้งได้นะอย่างเนี้ย แจ้งเตือนเรื่องน้ำหล่อเย็นกดหนึ่งครั้งผมตั้งไว้ที่ เท่าไหร่ดีอะ120มันสูงไปเนอะเราอาจจะตั้งสัก safe หน่อยก็สัก105ก็ได้107ดีกว่า100 มัน105 107แล้วกัน105แล้วกันเรากดหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดมันถึงอุณหภูมิ105เมื่อไหร่แป๊บให้มันเตือนแล้วกันเนาะ แต่งรอบเครื่องยนต์แจ้งแบตเตอรี่ปรับความเร็ว พวกนี้ก็กลับมาที่แจ้งเตือนแบตเตอรี่แจ้งเตือนให้มันถ้าต่ำถึง 10.5 โวลต์ก็ให้มันแจ้งเตือนแล้วกันเนาะ โอเค ขนาดเครื่องยนต์อะไรต่างๆอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก การคำนวณเรื่องการใช้อัตราเชื้อเพลิงนะครับ สร้างขนาดหน้าจอหน่วยอุณหภูมิ เป็นภาษาไทยอะผมว่ามันใช้งานง่ายมากเลยอะ หรือจะคืนค่าโรงงานสมมุติว่าเราจะกลับไปหน้าแรกใหม่เรากดข้างหลังค้างตึ๊ดหนึ่งที ผมไม่ค่อยชอบอันนี้แล้วผมขอเปลี่ยนเป็นหน้าอันนี้ดีกว่าดูเท่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยว กะว่าเดี๋ยวคงเดินสายสวยๆแล้วก็ ติดไว้ตรงนี้นี่ประมาณนี้ให้มันมองเห็นได้ชัดเจนหน่อยตอนแรกผมจะมาใส่ในรูนี้เว้ย ใส่ไม่ได้ติดสายข้างหลัง สายมันจะพับสายมันดูดิสายมันแบบอุ๊บดูดิป่ะสายมันจะแบบ อะไรก็ไม่รู้มันแบบมันเหมือนพวกคอมพิวเตอร์เลยสายมันแบบมันไม่งอไม่พับเก็บเลย ตอนแรกจะมาไว้ตรงคอพวงมาลัยก็ มันก็ ไม่รู้ดิมันก็ไม่ชอบอ่ะผมว่าผมชอบวางไว้ตรงนี้ดีกว่า มันจะได้เห็นชัดๆแล้วก็ มันอยู่ในระนาบด้วย ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานอ่ะ เดี๋ยวขอ ผม ติดตั้งให้สวยงามแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ มาสรุปกันอีกทีนะครับผมกับตัว OBD2 Smart Gauge P10 Plus รุ่นประมาณนี้แหละนะ <laughs> ซื้อมาจากในเว็บ Lazada นะครับผมก็ทั้งหมด590 บาท รวมค่าขนส่งแล้วก็ 619 บาทอ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็ราคาไม่ แพงจนเกินไปนะในความคิดของผมนะแล้วก็การใช้งานก็ค่อนข้างจะครบครันอาจจะไม่ได้แบบสวยงามเหมือนพวกเกวัดแบบพวกวัยรุ่นแบบพวกเหมือนตัวคล้ายๆพวกเขาเรียกว่าอะไรนะของเดฟฟี่หรือของอะไรที่มันแบบหน้าจอใหญ่ๆไฟอลังการมันไม่ขนาดนั้นแล้วอะ คือแบบก็ไม่ได้ต้องการแบบหูมากมายขนาดนั้นเอาแค่ว่ามันพอต่อการใช้งานนะครับดูเรื่องความร้อนของหม้อน้ำดูเรื่องของแบตเตอรี่ ลบโค้ด Error Engine Code อะไรต่างๆได้อ่านโค้ดได้ประมาณนี้ผมก็พอใจละอย่างที่บอกไปจริงๆมันดูได้หลายค่ามากเลยนะมันดูพวกค่าแบบพวกAF ค่า O2 ค่า Oil Temp อะไรอย่างเงี้ยมันดูได้หมดแต่ก็อย่างที่บอกไปในคลิปนะว่า จะดูค่าพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อรถ ตัวเขาเรียกว่าไงนะตัวอ่านตัวเครื่องไอตัว Smart Gauge ตัวนี้เนี่ยมันสามารถอ่านค่าที่จาก ECU รถได้ขนาดไหนนะครับผมส่วนเรื่องพอร์ต OBD2 ของรถแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้ขอบพวงมาลัยเพื่อนๆก็ลองคลำๆหาลอง ดึงออกมาลองดูแล้วกันนะพอร์ตมันก็จะมีเป็นพวกเหมือนแบบพวกหลายๆ pin อ่ะ16 pin 24 pin ประมาณเนี้ย นะครับผมอ่ะประมาณนี้การใช้งานส่วนใหญ่ผมก็มองว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะมันไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการไม่ได้แบบมันอะไรขนาดนั้นนะแต่ตัวหนังสือมันอาจจะเล็กไปสักหน่อยนะครับผมแต่ก็ โอเคอะแต่ผมยังไม่ได้ลองพวกฟังก์ชันว่าเรื่องเวลามันแบบ มีปัญหาแล้วให้มันแจ้งเตือนแต่ก็คิดว่ามันน่าจะแจ้งเตือนเสียงดังพอใช้ได้เลยเพราะฟังจากไอเสียงที่เวลามันเปิดปิดจนผมรู้สึกรำคาญละผมเลยปิดมันไปละ เสียงมันดังน่ารำคาญทุกทีแบบสตาร์ทเครื่องทีมันก็ดังตึ้งตึงตึ้งตึงทุกทีเลยแบบผมว่า พอถ้าเกิดมัน error หรืออะไรมันก็คงร้องดังประมาณอย่างนั้นแหละนะ ก็ประมาณนี้ละกันเพื่อนๆก็ลองดูซึ่งจริงๆไอตัวพวก Smart Gauge OBD2 พวกเนี้ยมันจะมีหลายแบบหลายรุ่นมากเลยผมว่าผมเลือกตัวที่ค่อนข้างจะราคา ต่ำสุดละ แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าชอบความใหญ่เวอร์วังอลังการ แสงสีเสียงแบบจัดเต็มหรือแบบเอาแค่แบบพอใช้งานอะ สำหรับผม มันก็ เกินเลยวัยที่มันจะแบบหูอลังการแล้วอะเอาแค่แบบพอใช้งานพอแบบดูค่าพอที่เหมือนกับว่าเห็นค่าต่างๆ อย่างพวกหม้อน้ำหรืออะไรเงี้ย แล้วก็สามารถแบบจอดเข้าข้างทางได้ทันแค่นั้นก็พอละนะครับผมว่ายังไอตัวเนี้ยเครื่องไอตัว Smart Gauge พวกเนี้ยผมว่า ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดรถเพื่อนๆใช้ OBD2 ได้นะครับผมว่ามันมีความจำเป็นในการที่ว่าต้องซื้อติดรถเอาไว้อะนะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมเรื่องราวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ